สวัสดีครับท่านผู้ชม มาอยู่กับผมช่องเกมที่ไทยแลนด์หรือโชคเจริญนะ อันนี้ก็จะมารีวิวรถกับข้าวนะ รถกับข้าวนะ ไม่ใช่กับข้าวนะรถกับข้าวนะ เนี่ยครับถ่ายตามรถดีดิเนี่ยผมไม่น่าจ้างมันมา
อ๋อ
ผมไม่น่าจ้างมันมาถ่ายเลยครับทุกคน
ก็เราเร็วเดี๋ยวครับผม
ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดถ่ายดีๆจะเวลาไปเวลาไปไอ้นี้เลี้ยงเดี๋ยวจะเลี้ยงกินขนมเยอะกว่าเดิม
ก็ได้
โอเคถ่ายดีๆนะ ถ่ายตามรถถ่าย ถ้าถ่ายตามรถรถนะ นี่ นะครับถ่ายตูด มันเขาต้องเดินท้ายไถตูดไปเลย นี่ครับผมเพิ่มอะไรบ้างนะมาดูกัน ก็จะมีเทอร์โบนะครับเทอร์โบเทอร์โบ หกนะครับ มีหกนะครับอยู่ในรถด้วยนะ เนี่ยมันอยู่ในรถด้วยนะเทอร์โบนี่เทอร์โบนี่นะมี เนี่ยครับมีเทอร์โบหกตัวนะ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ท้ายนะ ทะเบียนรถเนาะ มาซื้อข้าวแกงจะไปแรงได้ไงอีซูซุดีแม็กครับตาบงเกียร์ซิงครับ นะครับ จะถ่ายแต่ขายจะไม่ถ่ายรถ
นี่นะผมก็
นี่ค่ะข้างหน้านะเป็นกระชังดำทะเบียนมคห้าแปดห้าศูนย์ไฟนะ
นี่มันทะเบียนพ่อเองไม่ใช่
แล้วก็ไฟแล้วก็อันนี้อีซูซุนะกระดิ่งแมวนะ สติงนะ นี่เบอร์เก้าแปดเก้านะ นี่ล้อดำเนี่ยเป็นนี่ นะเออปลายขั้นนะ ขอบดีๆนี่ฝากระโปรงคาร์บอน ดูมาดูคาร์บอนมาถ่ายใกล้ๆไปถ่ายใกล้ๆดูดูเนี่ยคาร์บอนเขาเนียนมากเลยนะเห็นไหมคาร์บอนคือเขาจะแบบมีความรายละเอียดอ่ะคือดูดิจะรายละเอียดนะ มามาดูภายในรถบ้างนะ เนี่ยคนถ่ายนะอย่าลืมไปฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะชื่ออะไรครับ
ห้อง
ตก ก็ชื่อ ชื่อโก้ตกปลานะ นี่นะครับมาดูข้างในรถกันบ้างนะ เนี่ยข้างในรถก็จะมีเบาะนะเบาะนะเบาะทำเองครับ เบาะทำเองครับมีพวงมาลัยนะครับ
บอกทำเองนะผมบอกทำเองนะครับ
ใช่มี
ทำมาจากกระดาษนะผม
กระดาษกระดาษกล่องกล่องทำมาจากกล่อง
ทำให้ผม
นี่นะครับก็พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยอีสุนะครับ ข้างหลังข้าง
แซมก็เป็นยางลบนะ
นี่นะครับมีเบาะนั่งแบบเรียกไง มีเบาะนั่งแบบของนี่ก็ด้านหลังครับ นี่นะครับ เท่ๆหล่อๆก็ไปเลยนะครับ นี่นะครับ เออส่วนไอ้เรื่องนี้นะครับด้านใต้รถนะเห็นว่ามีเทอร์โบอยู่นะ เนี่ยเปิดสวิตช์เปิดปิดได้นะ เนี่ยก็ ชาร์จมาแล้วนะ เนี่ยก็จะมีไฟนะ เนี่ยถ้าเกิดผมปิดไฟก็จะปิดผมเปิดไฟมันก็จะเปิดนะ เนี่ยช่องเก็บของนะ นะครับอย่าลืมไปฝากกดตามช่อง
ก็ตกปลา
อย่าลืมฝากกดตามช่องผมด้วยนะ
นี่นะมันก็จะซิ่งได้
เออรีโมทนะเออรีวิวหมดให้หน่อยถือถือหน่อยถือรีโมทรีโมทนะครับเป็นในนี้เนี่ยตานี้นะ เป็นการผิวหนังแบบเรียบๆนะเรียบๆสวิตช์เปิดปิดนะ เนี่ยถ้าเกิดคนเปิดมันก็จะมีไฟแดงๆอย่างเงี้ย อันนี้หมุนนะหมุนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ เดินหน้า ถอยหลัง แบตนะดูแบตหน่อยเปิดเปิดดูแบตหน่อยเปิดเปิดดูแบตอะ เปิดดูแบต เออ นับแบตนับเอามาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยจะไกลขนาดไหนนับแบตนับเป็นแบตอย่างนี้นะ
เป็นห้าวี
ปิดปิดเลยใช่ครับ เก้า วี เก้า วี ห้าใช่ ห้า วี นี่นับก็จะประมาณนี้นะ ส่วนรถนะคร่าวๆเลยนะ โอเคนะมาดูการขับเคลื่อนรถเจ้าคันนี้
ชาไข่มุกมาอยากกินชา
นี่ครับมาดูการบังคับกันเลยนะ มาผมมาดูการบังคับนะมารีโมท คุณถ่ายหน่อยตากล้องตากล้องถ่ายหน่อย
ใช่ชาไข่มุกมาไปดูนี่เรา
นี่ครับมาดูการขับเคลื่อน เนี่ยครับเสียงก็จะดังหน่อยนะเป็นเสียงเครื่องยนต์ เอารถไปลองดูครับ นี่นะ การขับเคลื่อนนะ การขับเคลื่อนนะดูกันแล้ว คันละเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาทมีลำโพงก็คันละเป็นพันนะ เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดเสียงเครื่องดังไปหน่อยก็ขออภัยนะ อย่าลืมไปฝากกดติดตามช่องโกตกปลาด้วยนะเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งตัดดิ คลิปยัง เอาละครับแต่นี่ครับมาดูเมื่อกี้นะว่าโก้เขาตัดไปนะไม่เลย ครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับผมจะมาสอนคุม control นะครับ เนี่ยถ้าเกิดอย่างนี้นะ ถ้าเกิดอย่างนี้นะ ก็จะเดินหน้านะแล้วก็จะเดินหน้าแล้วก็จะค่อยๆเข้ามาในตูดผม
โอ้โห
ถ้าเกิดอย่างนี้จะถอยหลังนะเนี่ยกดออกครับเนี่ยถ้าเกิดจะถอยหลังกดออก ถ้าเกิดจะให้มันวิ่งมาก็จะ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะ ถ้าเกิดไอ้นี้ครับเห็นไหมมันจะเลี้ยวได้นะ มันถ้าเกิดคนในนี้นะ นะถ่ายรถถ่ายรถเดี๋ยวผมจะขับให้ดูสักหนึ่งรอบ เนี่ย ถ่ายรถถ่ายรถจะขับให้ดูสักหนึ่งรอบ เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะก็ขออภัยด้วยท่านผู้ชมที่รำคาญเสียงดังนะ มันจะบี้หน้าผม มันจะบี้หน้าผมนะเมื่อกี้ นี่นะก็การขับก็จะประมาณนี้นะ อย่าลืมไปฝากกดติดตามนี่นะครับเป็นก็ ถือรีโมทให้หน่อย ก็นี่ครับก็ใครอยากดูกระบะคันนี้อีกนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องบอกช่องเลยครับ
ก็ต่อไป
โก้ตกปลานะครับ อย่าลืมไปฝากกดติดตามช่องเกมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ นะครับขายยาวทีเดียวนะครับ นี่นะครับก็บายบาย
บ๊ายบายผม
เอานะครับก็มากิจกรรมนะ นี่นะครับก็นะครับก็ก่อนเราจะจากลานะก็ประจำเนี่ยครับต้องเล่นกันก่อนนะครับ ก่อนจะจากลาเราจะเล่นกันก่อนอยู่เรื่อยเลยนะ เนี่ยครับเอารถมานี่เลย คันนี้ผมไม่ขายนะถ้าเกิดใครทักมาบอกว่าขายหน่อยไม่ขายนะ คันนี้ไม่ขายนะ คันนี้ไม่ขายนะครับคันนี้ไม่ขาย นี่นะครับก็จะเล่นมันลงมา ลงมา ดูมันนะ ดูมันนะ ดูหน้ามันนะดูหน้ามันนะดูหน้ามันเอาไว้จำหน้าคนนี้ไว้อย่าไปจ้างมันอย่าไปจ้างมัน
จุ้ง ช่วยด้วยรถมาตัวฉัน
อย่าไปจ้างมันถ่ายนะไอ้นี่นะจำหน้ามันไว้เลยนะ จำหน้า <laughs>
เร็วดิ